สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆชาวปีมะโรงทุกคนนะคะ ยินดีต้อนรับสู่ Bowe64tarot นะคะ channel แห่งการดูดวงผ่านไพ่ยิปซีนะคะ แบบ ใช้ไพ่ Oracle ด้วยนะคะ <laughs> ไม่ใช่แบบว่าจะไพ่ยิปซีอย่างเดียวนะ เอาล่ะ คลิปนี้จะเป็นดวงทั่วไปของคุณนะ ประจำ 60 วัน Energy 60 วันนะ 1 พฤษภาถึง 30 มิถุนายนนะคะ จักรวาลนะคะกำลังจะบอกอะไรคุณ guideline อะไรให้กับคุณ <laughs> หรือสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะกำลังจะสื่ออะไรถึงคุณนะคะ โดยใช้ไพ่ทั้งหมดนะคะ จัดเต็มไปเลยวันนี้ 4 สำรับนะคะ เพราะว่าเป็น energy ของ 60 วันนะ อ่ะ เรามาดู ก่อนอื่นนะคะ ขอเสียงกระซิบจากพระพิฆเนศนะคะ ว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์กำลังจะ guideline หรือว่า ให้พรอะไรกับคุณนะ ชาวปีมะโรงนะคะ Decision อ่ะ เรามาตามด้วย ไพ่ยิปซีนะคะ ทารอต ของชาวปีมะโรงนะคะ ปีมะโรงนะ ใช้วิจารณญาณในการรับฟังด้วยนะคะ ประชาสัมพันธ์นิดนึงนะ ใครนะคะที่สนใจอยากดูดวงส่วนตัว หรือ <laughs> ดูดวงฟรีนะคะ ไปปักหมุดไว้ที่เพจนะคะ จะมีกิจกรรมดูดวงฟรี แล้วก็ได้รับของสมนาคุณนะคะ จากเพื่อนๆเรานี่เองลูกเพจลูกดวงนะคะ เขาอยากแบ่งปันอยากแชร์ ก็เลยให้แม่หมอทำกิจกรรมนะคะ แล้วก็ มีของรางวัลในเรื่องของ เครื่องนำโชค เครื่องราง นะคะ ล่าสุดก็ จากประเทศญี่ปุ่นนะคะ 5 รางวัลด้วยกันนะคะ เครื่องรางนำโชค เดี๋ยวค่อยไปติดตามรายละเอียดกันเนาะ โอเคนะคะ มาดูนะคะว่าชาวปีมะโรง Energy ของคุณ 60 วันนะคะ จะเป็นยังไงบ้างนะ พฤษภาถึงมิถุนายนนะคะ9 เหรียญ 7 เหรียญ The Chariot 5 ดาบ 3 ดาบ 6 เหรียญ 2 ดาบ 9 ถ้วย ไนท์ถือเหรียญ The Emperor อีก3ใบนะคะ เสียงกระซิบ หรือ คำไกด์ไลน์จากจักรวาลเพิ่มเติม3ใบให้หน่อย ว้าว1เหรียญ ใครจะมาขอแต่งงานนะคะ Seven of Cups 5เหรียญ ต้องขอแจ้งเตือนไว้นะคะว่า ไพ่จะออกมาดีสุดๆ หรือว่าไม่ดีขนาดไหน มันขึ้นอยู่กับเสบียงบุญของแต่ละบุคคล นะคะ คนเราไม่เหมือนกันนะคะ ต้นทุนชีวิตก็ไม่เหมือนกัน ดังนั้นเสบียงบุญต้นทุนบุญก็ไม่เหมือนกัน คุณทำอะไรออกไปเหมือนคุณก็จะได้กลับมาอย่างนั้นนะคะ จักรวาลเป็นกฎของจักรวาลเสมอ นะ แล้ว 60 วันนี้ energy นะคะ 1 พฤษภาถึง 30 มิถุนายนเนี่ย คุณจะเหมือน มีการให้มีการรับอะไรบางอย่าง ความช่วยเหลือรับความช่วยเหลือเกี่ยวกับการเงินอะไรอย่างเงี้ยนะคะ เนาะ go round come round ในลักษณะเนี้ย เหมือนความยุติธรรมด้วยนะคะ อ่ะ มาดูกันนะคะว่าชาวมะโรงนะคะ เนื่องจากเป็น energy 2 เดือนบางคนดูให้บุตร บางคนดูให้ญาตินะคะ ก็แบ่งปันกันไปแชร์กันไป เพราะว่าจะพูดถึงการศึกษาด้วยนะ นักกษัตริย์มะโรงนะคะ อาจจะมีอุปนิสัย เป็นเจ้าแห่งสัตว์น้ำนะคะ ที่เขาว่ากันนะ หรือมังกรนั่นเองนะคะ ตามตำราไทยก็จะเรียกว่าพญานาคหรืองูใหญ่นะ ปีมะโรงเนี่ยเป็นคนที่ มีความเขาเรียกว่าอะไร เป็นคนที่เกิดมานะคะ เป็นคนที่มีโชคนำพาวาสนามาตั้งแต่เกิดน่ะ จริงเหรอคะ ขอคำยืนยันหน่อยนะคะ เหมือนคุณมีบุญพาวาสนานำพานะคะเสบียงบุญคุณมาตั้งแต่อดีตชาติไปอย่างเงี้ยนะ แล้วก็ มีโอกาสเป็นผู้นำของคนนะคะ หรือว่าตำแหน่งสูงเป็นเจ้าคนนายคนนะส่วนมากนะปีมะโรงนะ มีความฉลาดมีไหวพริบการแก้ไขปัญหาการตัดสินใจที่เด็ดขาดไม่ลังเลเชื่อมั่นในตัวเองตรงไปตรงมามองโลกในแง่ดี โดยบางทีก็อาจถูกหลอกบ้างนะคะ แต่ก็สามารถแก้ไขแล้วก็โต้ตอบอย่างรุนแรงเกรี้ยวกราด ในยามโมโหนะอย่าล้อเล่นกับฉันนะอย่างเงี้ยนะคะ โดยไม่เกรงกลัวต่อผลที่จะสะท้อนกลับมา เนี่ย energy ของคุณเลย แล้วก็ คุณจะเป็นคนที่มีอีโก้สูงมากๆนะคะ บางคนคอมเมนต์มาแม่หมออีโก้คืออะไรคะ ต้องเข้าใจว่าช่องเรานะคะ มีทุกๆ ทุกๆสาขาทุกๆอาชีพนะคะ ทุกเพศทุกวัยนะคะ ดังนั้นเวลาที่โบพูดโบก็จะต้องพูดกระจายไปนะคะ บางคนอาจจะฝืดๆหน่อยก็ต้องพยายามนะคะ be patient เพื่อเพื่อนเราด้วยนะ ชาวปีมะโรงเป็นคนที่กระตือรือร้นนะคะ ชอบทะเยอทะยาน ตั้งเป้าหมายไว้สูง พร้อมที่จะเป็นผู้นำนะคะ เมื่อประสบความสำเร็จก็จะปล่อยวางให้ผู้อื่นได้ ทำไปอะไรอย่างเงี้ย คือเป็น หน่วยหน้าว่างั้นเถอะ แล้วก็เป็นคนที่เปิดเผยร่าเริง มีเสน่ห์ต่อเพศตรงข้ามนะคะ แล้วก็ มี ความร้อนแรง <laughs> จุดๆๆพอนะคะ แค่นี้รู้กัน แล้วก็ ผู้หญิงก็จะเป็นคนที่แกร่งนะคะ มีมานะ เป็นหญิงเหล็กเลยทีเดียวนะคะ เด็ดเดี่ยวกล้าลุย ชอบทำงานที่ไปช่วยเหลือสังคมอ่ะ ไม่ชอบอยู่แบบเหงาเหงาโดดเดี่ยวนะคะ ในลักษณะนี้ โอเค นั่นคือพื้นดวงที่ต้องอ่านเพราะว่าเป็น energy 60 วันนะคะ บางคนหลงเข้ามายินดีต้อนรับด้วยเย่ <laughs> นะ เหมือนสินเสมอแล้วเจอกันพลังงานเราตรงกัน คุณเลยมาเจอคลิปนี้นะ energy ของความสะดวกสบายมันเกิดขึ้นในหน้าไพ่ของคุณนะ ตัวตนของคุณก็คือ9 เลข 9 นะคะ มีความก้าวหน้าในเรื่องของการเงินนะ ใน2 เดือนนี้ สะดวกสบายแล้วที่สำคัญนะ คุณมีความร้อนแรงในเรื่องของเสน่ห์มากๆ เสน่ห์ฮอตมากๆอ่ะ ชาวปีมะโรงไม่ว่าจะเป็นหญิงหรือชายนะคะ energy ดูเหมือนจะร่าเริงมีความสุขนะตามสไตล์ที่อ่านมา อดีตเราอาจจะเคยเทคนอื่นมาหรือเปล่าหันหลังให้กับใครสักคน หรือมีใครบางคนหันหลังให้เราไปแล้ว หรือมี energy ของการถูกหลอกถูกโกง หรือ ไปเซ็นค้ำให้ใคร ให้ใครยืมเงิน ถึงเวลาไม่ได้คืน แล้วก็ ทำอะไรก็ทำอยู่คนเดียวที่ผ่านมานะคะ เหมือนไม่ค่อยได้รับความช่วยเหลือ จากใครสักเท่าไหร่อะไรอย่างเงี้ย เมื่อกี้เองก็เพิ่งไปทะเลาะกับใครมาในเรื่องของความสัมพันธ์อย่างเงี้ยนะคะ อาจจะบางคนกำลังอกหัก มี energy ของความแบบรักสามเศร้าเข้ามาปึม เลยทีเดียว เหมือนคุณนะตอนนี้กำลังรอคอย อะไรจากทางไกลไหม รอคอยใครที่ กำลังจะเดินทางมาหาหรือเป็น energy ที่ การกลับมาของใครเก่ามาขอโทษเรา หรือคุณอาจจะมีเกณฑ์ได้เดินทางไปทำงาน หรือว่ามีเกณฑ์ที่ได้จับจะได้ทำโปรเจกต์โครงการหรืองานอะไรที่ไปเกี่ยวข้องกับงานเดิมๆนะคะ ที่เราเคยทำมาก่อนอย่างเงี้ย คุณก็จะสามารถกลับไปทำคล้ายๆเดิมๆที่คุณเคยคิดอยากจะทำ หรือคุณอาจจะได้ไปกลับไปแก้ไขเรื่องราวในอดีตอะไรบางอย่างเกี่ยวกับชีวิตของตัวเอง การใช้ชีวิต การใช้เงินผิดประเภท หรือแม้แต่ครอบครัวความสัมพันธ์ปัญหาอะไรอย่างเงี้ยอะไรต่างๆนานา หรือว่าเกี่ยวกับบุตรก็ได้นะคะ เราอาจจะ ได้เข้าไปแก้ไขอะไรเรื่องราวแบบนั้นน่ะ ใน2 เดือนนี้ แล้วก็ มี energy ของการตัดสินใจขึ้นมานะคะ มันเป็นเหมือน decision ด้วยนะคะ บางคนอาจจะต้องตัดสินใจเลือกทางเดินของชีวิตนะ คนสองคนทางสองทางหรืองานสองงานที่ต้องเข้ามาให้คุณได้ตัดสินใจมันยากอะ่ะ บางครั้งคุณรู้สึกว่าคุณเจอเรื่องยากๆ คุณเจองานที่แตกต่าง หรือเจอคนที่แตกต่าง ต่างจากเราเหมือนหยินกับหยางนะคะ มันเป็นช่วงที่เราจะต้องรอคอยด้วยความอดทนนะ ในลักษณะนี้ แล้วก็รู้จัก balance อารมณ์ของตัวเองนะคะ แต่สุดท้ายแล้วอ่ะคุณเป็น The Emperor คุณเป็นคนที่ประสบความสำเร็จในสไตล์ของคุณนั่นแหละ ประสบความสำเร็จในเรื่องของการงาน คือการรอคอยมันคุ้มค่า ตำแหน่งชื่อเสียงเงินทองเกียรติยศนะคะ ภายในเนี่ย2 เดือนนี้มันจะรุ่งมากๆเลย energy นี้นะคะ แต่ energy ของการตัดสินใจนะคะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์บอกว่า คุณจะได้ตัดสินใจอะไรบางอย่างนะ เลือกให้ถูกนะคะ แต่สิ่งนั้นนะคะ มันเป็นเดือนที่คุณอาจจะตัดสินใจอะไรก็ได้ แต่สิ่งนี้มันจะมีเรื่องของการเงินกับการเริ่มต้นเข้ามาเกี่ยวข้อง คุณอาจจะตัดสินใจในเรื่องมีคนมาขอคุณแต่งงาน <laughs> เป็นไปได้ไพ่แห่งการถูกขอไพ่แห่งการขอโอกาส แล้วก็มีไพ่หนึ่งเหรียญคือไพ่แห่งการแต่งงานนะคะ I am always rewarded for all I do คุณกำลังจะได้รับอะไรจากจักรวาลนะคะหนึ่งเหรียญส่งมาจากจักรวาลกำลังจะให้คุณ เป็นเงินก้อนหรือรางวัลที่ยิ่งใหญ่นะคะ หล่นลงมาแบบไม่คาดฝัน คุณจะได้รับความช่วยเหลือก็ได้นะคะ จากใครที่เขาเป็นชาวต่างชาติ ทางไกลรักต่างวัยหรือแม้แต่ความช่วยเหลือจากทางไกลอ่ะเป็นไปได้ในเรื่องของการเงิน หรือไปเกี่ยวข้องกับเงินเงินทองทองธุรกิจนะคะ การเดินทาง การค้าขายอะไรอย่างเงี้ยเนาะเป็น energy นั้น ถ้าการงานใครที่รอคอยการเลื่อนตำแหน่งงานคุณมีเกณฑ์อย่างมากที่จะได้รับนะคะ แต่ช่วงนี้ไม่รู้คุณไปทะเลาะกันผิดใจกันอะไรกับในเรื่องของเพื่อนร่วมงานหรือเปล่านะคะ มี energy ของการตัดสินใจอ่ะเกิดขึ้นนะคะ บางคนอยากจะตัดสินใจโยกย้ายเปลี่ยนแปลงงานเลยด้วยซ้ำนะ อดทนนิดนึงนะคะ หรือไม่งั้นให้คุณเจอ offer ก่อนแล้วคุณค่อยไปแล้วกันเนาะให้มีทางเลือกก่อน ทีนี้เงินนะคะ เงินดีมากๆ จากอดีตคุณอาจจะเคยใช้เงินผิดประเภท หรือคุณอาจจะถูกโกงถูกหลอกมานะแต่มันเป็นเดือนที่คุณกำลังจะได้รับเงินก้อนเงินอะไรบางอย่างที่คุณรอคอยนะคะ เนี่ยดีมากๆเลยนะคะหนึ่งเหรียญมาจากจักรวาลเงินก้อน แล้วมันจะทำให้คุณรู้สึกว่าสะดวกสบายขึ้นนะ ใน2เดือนนี้ energy นะคะ แล้วก็มีในเรื่องของคุณอาจจะใช้จ่ายเยอะแยะมากมายนะคะ สะดวกใช้สบายซื้อ แล้วก็ซื้อเยอะเกินไปต้องระวังด้วยนะ แต่ในเดือนนี้จะมีคนมาช่วยเหลือมา support เป็นเหมือนสายเปย์ให้เราอะนะ ถ้าคุณต้องการความช่วยเหลือในเรื่องของการเงินนะ อ่ะ ต่อมา เงินไปแล้ว อะไรอีก อะไรอีกคะที่ยังไม่พูดการเรียนนะคะการเรียนของน้องๆ การเรียนของน้องๆนักศึกษานะจะประสบความสำเร็จนะคะไปได้ไกลเลยทีเดียวนะคะงานได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งนะคะทำไมการเรียนจะไม่ได้ล่ะต้องได้บางคนอาจจะสมัคร2สาขาหรือลงไป2วิชาหรือว่าสอบอะไรชิงทุนอะไรบางอย่างอยู่2อย่าง2ช้อย นะคุณอาจจะต้องตัดสินใจแล้วก็เลือกแต่สิ่งที่คุณเลือกคุณจะเลือกถูกทางแล้วก็ถ้าใครที่กำลังสอบแข่งขันนะคะขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์หรืออะไรต่างๆนานาเราจะได้รับพรนั้นนะคะแล้วเหมือนเราจะทำได้สำเร็จแต่คุณจะต้องทำงานหนักหน่อย นะ เด็กๆน้องๆนักศึกษานะลูกจะต้องอ่านหนังสือเยอะหน่อยนะคะหรือพยายามนะคะภาคเพียรให้มันเยอะหน่อยเท่านั้นเองแล้วเราจะได้รับชัยชนะนะคะหรือว่าได้รับพรหรือได้รับในสิ่งที่เรากำลังจะ เขาเรียกอะไรกำลังจะได้นั่นแหละ ทีนี้ สุขภาพบ้างนะคะ สุขภาพ ให้ระวังในเรื่องของศีรษะนะคะ ปวดหัวไมเกรนเลือดหรือแม้แต่กระทั่งกระเพาะอาหารลำไส้นะคะกระเพาะอาหารลำไส้ไมเกรนปวดหัวเป็นไปได้ เดือนนี้คุณอาจจะมีเกณฑ์ทำอะไรบางอย่างนะคะเกี่ยวกับการเดินทางเกี่ยวกับการเงินหรือว่าลงทุนธุรกิจหรือทำอยากจะทำอะไรสักอย่างที่ไม่ใช่แค่คิดแล้วอ่ะอยากจะลงมือทำนะคะเพื่อการสร้างฐานะสร้างตำแหน่งสร้างความมั่นคงให้กับตัวเองแต่มันเดือนนี้มันจะ depend มันจะไปขึ้นอยู่กับการตัดสินใจอะไรบางอย่างด้วยนะคะเราจะได้รับโอกาส ความช่วยเหลือทางการเงินนะคะแน่นอนนะสิ่งที่คุณจะได้รับแล้วคุณจะมีความสุขกับการใช้จ่ายเงินด้วยนะในเดือนนี้หรือได้รับอะไรที่แบบ เหมือนสิ่งที่คุณรอคอยจากทางไกลด้วยนะคะกำลังจะมาหรือการมีการมาเจอกันก็ได้นะ ต่อมามาดูความรัก ความรักเป็นไงบ้างอะ ความรักก็จะมีชาวธาตุดิน นะคะ มีกรกฎมีเมษแล้วก็มีชาวธาตุดินด้วยนะ เอาคน ความรักคนที่เป็นรักสามเศร้าอาจจะต้องตัดสินใจ move on อะไรบางอย่างนะคะในเดือนนี้ เนาะส่วนคนโสดไม่โสดก็ตามนะเสน่ห์ร้อนแรงมากๆเลยนะคะจะมีคนเข้ามาในชีวิตอาจจะเป็นใครสักคนที่เขาแอบชอบแอบมองคุณอยู่นะคะหลงไหลในเสน่ห์ของคุณเขาคนนั้นน่าจะเป็นชาวธาตุดินก็ได้นะคะหรือรักต่างวัยหรือคนที่อยู่ในตำแหน่งสูงกว่าเรานะคะ แล้วก็ความสัมพันธ์นะคะคนที่มีคู่อยู่คุณจะพัฒนาไปถึงขั้นระดับมั่นคงได้อยากจะขอกันแต่งงานเลยทีเดียวนะคะมีความสุขนะ ส่วนคนที่ โสด จะมีคนมา เข้ามาแน่นอนอ่ะโดยเฉพาะชาวธาตุดินแล้วก็ทางไกลนะคะ เช็คเรตติ้งของตัวเองดีๆบางคนนะคะมีการที่เขาเลิกลากับเราไปแล้วหรือเราจะตัดสินใจนะคะ เทเขาหรือเขาเทคุณก็ไม่รู้อะ แต่มันเหมือนจะมีใครเข้ามาขอโอกาสคุณนะคะในเดือนนี้อาจจะเป็นชาวธาตุดินก็ได้นะหรือต่างวัยก็ได้นะคะกลับมาขอโอกาสเราอีกนะก็แล้วแต่คุณจะพิจารณาแต่มันเป็นเดือนที่ ไม่ว่าจะเป็นความรักเราก็ต้องได้ตัดสินใจอ่ะเลือกดีๆนะคะ อ่ะขอดูความรัก อุ๊ย Twin Flame Love yourself first <laughs> คนที่กำลังดามใจอยู่นะคะรักตัวเองก่อนที่คุณจะให้อภัยเขาน่ะลองกลับมา เยียวยาตัวเองเพิ่มคุณค่าให้ตัวเองเยอะๆก่อนถ้าใครที่ถูกกระทำย่ำแย่อยู่นะคะให้รักตัวเองเยอะๆก่อนนะคะดามใจตัวเองขึ้นมาเพิ่มคุณค่าให้ตัวเองก่อนที่คุณจะไปสงสารคนอื่นนะคะหัดสงสารตัวเองด้วย อ่ะคนที่จะเข้ามานะคะก็มีเกณฑ์ที่จะเป็น Twin Flame ได้นะคะ บางคนที่เขาแอบชอบคุณอยู่นั่นแหละที่บอกไปต้นๆน่ะนะอาจจะเป็นคนที่มีอายุหรือมาในลักษณะของแบบ ชาวธาตุดินก็ได้หรือเมษก็ได้กรกฎก็ได้นะคะมีเกณฑ์ที่จะมี Twin Flame หรือคนคนนี้ที่คุณดิวอยู่อาจจะเป็น Twin Flame นะคะบางคนนะคะ hiding feeling อยู่แอบซ่อนความรู้สึกอะไรปกปิดไว้ข้างในอยู่นะคุณก็ได้หรือคนที่คุณดิวด้วยก็ได้นะคะ เนาะอาจจะเป็นความรู้สึกที่ไม่โอเคสักเท่าไหร่นะ เจ็บๆปวดๆเหนื่อยๆนะคะ โอเค ยังไงก็ขอให้คุณโชคดีนะคะก็ ใช้วิจารณญาณในการรับฟังด้วยนะคะดวงจะดีนะคะจะรุ่งจะปังขนาดไหนมันขึ้นอยู่กับเสบียงบุญของคุณด้วยขึ้นอยู่กับทานบารมีของตัวเองด้วยว่าตัวเองทำขนาดไหนทำดีเพื่อคนอื่น ขนาดไหนด้วยนะคะก่อนที่เราอยากจะเนี่ยกำลังจะได้รับจากจักรวาลอย่างเงี้ยแต่บางคนไม่เคยทำอะไรเลยอะไรอย่างนี้นะอันเนี้ยสวดมนต์ทำบุญไหว้พระหรือว่าแม้แต่ทำกับพ่อแม่ในบ้านนะคะหรือว่าใครก็ตามอย่างเงี้ยนะคะ ก็ลองดูเนาะ ก็ ขอให้คุณโชคดีนะคะมีความสุขมากๆนะแล้วเจอกันคลิปหน้านะคะคลิปนี้สวัสดีค่ะ